สวัสดีทุกคนในตอนเช้าในระบบวันนี้มาอยู่กับช่อง Nackseeyou แล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมไปได้หน้าของ ID น้อง อาร์ม 21 หรือว่าเป็น FC แฟนเพจผมนี่แหละ ส่ง ID ให้มาเข้ามาให้เล่นนะผม ซึ่ง ID น้องเนี่ยเป็นเลเวล 33 นะผม ไม่มี skin อะไรยกเว้น skin ฟรีแต่งตัวแบบฟรีๆแต่วันนี้เนี่ยผมจะไปทำ challenge อย่างหนึ่งเนี่ยก็คือ เล่นไปแล้วก็เปลี่ยนปืนไปเรื่อยๆสมมุติว่าผมยิงศัตรูได้หนึ่งนั้นหนึ่งในนั้นไม่ใช่หนึ่งกล่อง ผมจะต้องหยิบปืนในกล่องนั้นน่ะพอเล่นแทนปืนที่ผมถืออยู่ทุกคน วันนี้จะรอดหรือเปล่าจะเป็นยังไงจะติดตามกันยังไงก็ฝากกดดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญ ฝากเพจเติมเกมกันด้วยนะครับผมแต่ว่าทุกคนครับผมมาส่องกันดีเนาะเขาเนี่ยแบบสาวๆแบบ 100% เลยอะเฟสไอเนี่ยแบบแม่งเด็ดจริง ไปดูเกมดีกว่า Red Potion บริการเติมเกมแบบมืออาชีพนะครับผมสามารถเข้าไปเติมกันได้สะดวกรวดเร็วปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เติมแบบ mail pass หรือว่าเติมแบบ UID ก็สามารถเข้าไปเติมกันได้ปลอดภัยการันตีเพชรไม่ refund นะครับหรือว่าจะเป็นเกมอื่นอย่างเช่น Ragnarok PUBG ROV Free Fire Mobile Legends Valorant และเกมอื่นอีกมากมายสามารถไปเติมมาได้ บริการเติมเกมเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่9โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับและยังมีบัตรเติมเกมขายเช่น Garena Shell หรือว่า Razer Gold สามารถเข้าไปซื้อกันได้นะผมชำระได้ทุกช่องทางธนาคารและ True Money Wallet Red Potion และเติมเกมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ใต้ description ของ YouTube นะครับสวัสดีทุกคนในตอนเช้าด้วยผมวันนี้เนี่ยเราจะมาทำ challenge นี่คือ ยิงกล่องไหนแล้วก็เก็บปืนที่กล่องนั้นนะครับผมเปลี่ยนปืนไปเรื่อยๆไม่มีวันจบวันสิ้นได้ราคาได้ตลอดนะเอาล่ะตอนนี้เรามาลงที่เมืองพีคของ หมวด 1-4 เหมือนเดิมนะผมแต่ว่าศัตรูเมื่อกี้ก็บินมาแบบแดงเถือกเลยไม่ใช่หรอไปไหนหมดวะ โอเคไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเราก็ฟาร์มแบบชิวๆไปก่อนแล้วกันนะฮะตอนนี้ก็มี P90 มี Max 7 ของเราแต่เราก็คงไม่เก็บอะไรมากมายหรอกครับเพราะว่าในอนาคตของเราเนี่ยถ้าเรามีศัตรูลงตรงเมืองนี้เราก็คงได้เปลี่ยนปืนเร็วๆนี้แหละครับเพราะเราเนี่ยมันตึงเกินต้านอยู่แล้วอะเนาะวิเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยตู้ลดราคาอัตโนมัติแบบทำงานแล้วนะครับเราสามารถไปซื้อได้เลยแต่เรามีตังค์แค่100เองอะทุกคนจะไปซื้ออะไรได้100เนี่ยเอาละฮะท่านผู้ชมตอนนี้แล้วก็ฟาร์มมาที่เมืองนี้เป็นหมดสิ้นแล้วเมืองพี่ไม่มีใครอยู่เลยเราจะซื้อเข็มชุบแล้วก็จะซื้อตาล่าสังหารนี่ไงล่ะ100สามารถซื้ออย่างนี้ได้เองนะผมเราด้าข้างล่างของล่าไม่ใช่ด้าหวานวันดีนายมันแปลว่าอะไรทุกคนก็คือแบบ1วัน9ชั่วโมงหรือว่า1วัน9นาทีมันเป็นชื่อเขาหรือเปล่าเขาเพิ่งหัดเล่นมาหรือเปล่าหรือเพิ่งเปลี่ยนชื่อมาอ้าวศัตรูโดดอยู่ต่อหน้าเลยครับน่าจะเป็นตัวนี้แหละคนเดี๋ยวเราจะวิ่งมาแบบต่อคิวของเขาบอกว่าเขาจะมีปืนดีๆให้เราด้วยกันนะครับมาดิ เขาชื่อหวานเนี่ยเป็นผู้หญิงนะคนนี้วิ่งไปไหนเนี่ยเธอยิงสกิดซะก่อนเฮ้ยเหมือนจะรู้ตัวแล้วนะครับตอนนี้ศัตรูก็เหมือนจะแบบว่าตั้งทีตั้งท่าหันมาสวนหรือเปล่าแจ้งว่าดิเอ๋ยเม็ดเดียวพอ เรียบร้อยทุกคนครับมาได้เวลาเปลี่ยนชุดอาวุธฮะโอ้โห Barrett ให้ตายเถอะให้ผมเล่น Barrett เนี่ยนะแล้วก็ปืน Uzi ทิ้งกระสุนครับผมเขาเรียกว่าเปลี่ยนเซตหลังจากนั้นแล้วก็ทำการ warp ไปที่วงฟ้าตรงโรงงานกันเลยทีเดียวทุกคนเมื่อมีการต่อสู้อยู่โคโน่ ตัวนี้ศัตรูมันยังแบบต่อสู้ตรงข้างล่างอยู่นะ ผมคิดว่าไอ้ตัวนี้น่าจะสงสัยอยากกินลูกกระเป่งลูกกระปืนมันผิดโทษทีลูกกระเป่งใหญ่เลยผมก็ไม่รู้ครับว่าลูกกระเป่งแปลว่าอะไรอ่าฮะ 4 5 สุ่มยิงเจตี เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ตายทุกคนมันไม่ตายเฮ้ย มันดึกเกินไปนะครับตัวนี้ซาซ่าอะไรครับทุกคนมีเพื่อนกำลังวิ่งขึ้นมาผมต้องรีบเปลี่ยนปืนก่อนเพราะว่าภารกิจของเราคือต้องเปลี่ยนปืนไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเขาใช้
Double kill.
M4 กันเนาะเอาละเฮ้ย เปลี่ยนเป็น M4 ก่อนเราจะไม่ใช้ Barrett ละ อ่ะจะเฮ้ยโอเค อุ้ยฝั่งซ้ายมือตัวไกลๆนู้นมีอีกตัวอู้ข้างในโรงงานเพียบเลยครับ
Triple kill.
เปลี่ยนกันแล้วกันตัวนี้เขาใช้อะไรเอ่ยเขาใช้ M4 เหมือนกันด้วยแล้วก็เปลี่ยนแค่หน้าของ เปลี่ยนเป็นลูกซองนะผมโอเคปืนระเบิดด้วยโอเคเหลือ2ตัวคนข้างล่าง คนนี้กำลังวิ่งขึ้นมาหาเราครับ วิ่งขึ้นมาต้อนรับเลย M4 M4 โอ้ย โอ้ตัวนี้เล่น AC 80นะครับ อัดตัวมาแบบเจ็บๆเลยจังหวะนี้ไอวอลเขียวด้วย เอาตัวข้างล่างก่อนไหมไม่ได้ต้องเอาตัวนี้ก่อน แต่ว่าข้างล่างมันยืนแบบยืนมันน่าเอามากเลยนะเอ้ยไอ้หล่อตัวนี้ AC 80ก็หลบมาก่อนหนึ่ง step ก็จูเข้ามา อ่ะจูเฮ้ย บั้ม บั้มเรียบร้อยสายไฮไลท์ไปแล้วครับน้อง
Quadra kill.
น้องใช้ปืนอะไรเหรอ AC 80กับ AK มันจะไม่มีปืนใช้ให้กูสักหน่อยเลยหรอวะโอเคไม่เป็นไรเล่นได้อยู่ ไหวชิวภารกิจนี้เราต้องทำให้ได้นะครับทุกคนเฮ้ยแต่ว่าเรามีตัวข้างล่างอีกนี่หว่าท่านผู้ชมเราสามารถเปลี่ยนปืนมันได้อยู่นะผมว่าเรายิงเขาดาวไปไงล่ะมาวันนี้เลยเอ้ยเฮ้ยโดนคาตานะนะครับผมฟันทิ้งเลยละกันเอาชุบโอ้โหแม่ปืนอะไรเหรอตัวนี้เล่นโอ้โห
Dominating.
แย่กว่าเดิมอีก VSS แต่ก็ยังดีที่ดีมันมีแม็กซิให้เรานะครับทุกคนโอเคเราได้ของแม็กซิมาแล้วนะครับผมแล้วก็ปืนระเบิดกระบอกใหม่คาตานะไปเดี๋ยวไปซื้อตาล่าสังหารตัวต่อไปกันเลยดีกว่าเอ๊ะทุกคนแต่เดี๋ยวก่อนนะผมก่อนที่เราชมเกมมันต่อเนี่ยครับทุกคนก็รบกวนฝากไปโหวต Free Fire Idol ผมไปด้วยนะผมอยู่ในอันดับ5ตอนนี้เบอร์5หรือเปล่าไม่ใช่ผมเบอร์3736อยู่อันดับ5ในตอนนี้ฝากไปโหวต Free Fire Idol ด้วยนะครับขอบคุณมากครับน้องๆทุกคนรับชมเกมกันต่อไปผู้โชคดีที่ขึ้นมาอยู่ในตู้เราซื้อกับสีไหมเราไม่ซื้อเราซื้อตาล่าได้ตัวสุดท้ายนะครับเราจะทำซื้อชิปอัพปืนให้เป็นเวล3นะทุกคนแล้วก็ที่กันโดรนนี่ซื้อมาเลยแล้วก็ซื้ออีกอะไรเพิ่มโดรน2อันฟรีแล้วก็ซื้อกระสุนนะครับผมมาอีก2แม็กศัตรูอยู่ซ้ายมือข้างหน้าตรงโรงเรียนเลยนี่หว่าเอ๊ะแต่ดูเหมือนว่าศัตรูเนี่ยจะทำการ AFK เอ้ยไม่ AFK มันมีการขยับอยู่ครับผมเหมือนจะอยู่ตรงกลางลานไม่ก็อยู่ตรงบ้านตรง3ชั้น3หลังตรงนู้นเลยหรือเปล่าวะน่ะ วิอยู่ในห้องน้ำท่านผู้ชมผมจะขับรถสปอร์ตไปชนเขาเลยแล้วกันนะครับ แฟบฟ้าซ้ายมือมาชุบ อุ้ย ลูกศร เฮ้ยเจ้าเฮ้ยไอ้เข้ามาทำไมวะเนี่ยอย่าไปเลยอย่าไปจับเฮ้ยเฮ้ยศัตรูเหมือนจะแบบว่ามีการแบบ เกรงกลัวละอุ้ยแต่เขามากันระเบิดใส่ตัวเอง มันระเบิดแต่ตัวเองตายแล้วนะเอาระเบิดไปกินยังไงเรียบร้อยแฟดฟีดแล้วก็ดักดาวทางผู้ได้ผู้สาวไปได้นะครับอาจุบว่าฝันดีครับเจอ เขามีปืนอะไรเอ่ยมีปืนลูกซองให้เรานะครับแล้วเราจะอัพปืน VS มาทำไมวะในเมื่อเราต้องเปลี่ยนอยู่แล้วแล้วก็เปลี่ยนไปหน้าของปืน เมื่อกี้เขาใช้ปืนอะไรทุกคนคิดว่าผมว่า AK หรือว่า MP5 วะผมคิดว่าน่าจะเป็น AK เนาะเพราะว่า MP5 มันจะแบบมาจากตาล่าสังหารเราไงคงเราจะใช้ปืน2-3กระบอกได้ขนาดนั้นวะเอาเป็นว่าเราจับ AK มาคู่กับลูกซองควงเพราะว่าของเขาใช้ละกันนะครับเอาละเดี๋ยวเรามารอดักเอา airdrop กันก่อนท่านผู้ชม airdrop ของข้าอุ้ย อะไรแบบๆฮันแน่ มีคนโหนสลิงลงมานะครับ มาจากไหนเหรอพ่อหนุ่ม ผมจะทำเป็นเหมือนแบบไม่เห็นเขาท่านผู้ชมเขาจะแบบทำการแบบหันมายิงแบบย่อยิงสาวเอ้ยไม่เห็นไม่ยิงเหรอเปิดไปเลยจังหวะนี้ยังไงไอ้หนุ่มหนีเหรอไม่หนีไม่หนีไม่หนีก็ไม่เป็นไรผมจะเข้ามาสายให้ไลท์ เพราะพี่อ่ะมันเก่ง เกินไป อย่างนี้แหละรหัสก็เลยโดนแบนกันละซียูเก็บมาก่อนนี่ตัวนี้เขาใช้ UMP นะครับผมทิ้งของไปเลยละกัน หลังจากที่เราเข้าวงมาได้แล้วก็พบกับว่าศัตรูกำลังชุบเพื่อนอยู่ตรงโดมเลยนะครับแต่ว่าทุกคนครับ คนที่มันเกิดใหม่มันจะทำอะไรเป็นอย่างแรกมันลงเก็บของยังไงล่ะเก็บปืน เดี๋ยวผมจะแบบว่าฟาร์มกระสุนรอแล้วกันเพราะว่าปืน UMP เนี่ยต้องใช้กระสุนค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับผมแต่ว่าตอนนี้วงไปทางด้านโซนของหอนาฬิกาไม่ใช่หอนาฬิกาหอดูดาวไว้ตรงนู้นน่ะ วิมีคนลงใหม่รีบจัดการเลย เฮ้ยแต่ถ้าเรายิงตัวนี้ตาย เราก็เท่ากับว่าเราจะไม่มีปืนเล่นนะครับเนี่ย เอาละครับชิบหายแล้วผมยังไงดีถ้าเรายิงตัวนี้มันจะมีปืนพกอุ้ยเป็นอาร์ค โอ้โหเกือบผมตายนะผู้ชม ตัวนี้แบบอันตรายมากเลยเดี๋ยวขออนุญาตพันยาใหญ่เลยแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าศัตรูได้มี2ตัวนะว่าเพื่อนเขาลงมาด้วยตัวหนึ่งเมื่อกี้ ปล่อยโดนไปก่อน แล้วก็ ระเบิดละลายไอซ์วอลจงทำงาน หุ้ยเหมือนเขาจะโดนแบบพาราเฟลลอยหลังตูดตายไปเนี่ย โอ้นี่ไงอยู่ข้างหน้าเราเลยครับ เอ้ามันตีด้วยกันเหรอ โอเคร่วงไปหนึ่ง ศัตรูยังไม่ร่วงนะครับทุกผู้ชมมาระเบิดกดดันก่อน ให้ศัตรูมันแบบว่ากลัวแล้วก็แบบว่าล้อไปว่าตัวเองโอเคจากนั้นเราใช้ปืนระเบิดในการทำลายไอ้ตะวอของศัตรู เขาได้จะหมดแล้วแหละน่าจะก้อนสุดท้ายยังไง ยังไง โอ้โหผมไปแล้วครับวงค่อนข้างใกล้จะแรงทุกคน ผมวิ่งมาทางนี้ก่อนละผมต้องมาซ้ำเพื่อนเขาก่อน ฮะ เอ้า ศัตรูหายไปไหนก็ไม่รู้ครับผมน่าจะชุบเจแล้วก็ดีดวิ่งเข้าวงไปแล้วมั้งไปแล้วผมมาอยู่ที่คนตอนนี้โอ้โหนี่ไงมันวิ่งมาถึงตรงนี้แล้ว มันว่าตอนไหนวะเนี่ย2-3ตัวเลยครับท่านผู้ชม ผมต้องแบบ สั่งหาศัตรู อุ้ยไม่ตายด้วยนะครับเอาละครับผมตอนนี้เราก็งานหยาบแล้วผมยิงใครไม่ตายเลยไม่สามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ได้เลย ต้องขี่รถแล้วแหละไป รถจ๋าพี่ขอขี่หน่อยเหมือนศัตรูจะยังแบบชุบกันอยู่นอกวงอยู่ในตอนนี้นะท่านผู้ชมผมต้องทำการรีบเข้าวงมาดักวงมาดีกว่า นี่แหละบ้านแอลนี่แหละทำเลดีเลยเหมือนจะมีคนมาตัวนี้เลยนะเห็นแบบๆมีป่าวะ ไม่น่าจะมีหรอมั้ง ไม่มีทุกคนแต่ว่ามีตัวอยู่นอกวงมายิงตุ้งตุ้งตั้งตุ้งตั้งอยู่นะครับเมื่อกี้ อ้าวเสียชีวิตไปหนึ่งครับผม มีตัววิ่งมาตัวนี้อีกโจ๋เรียบร้อยพี่แจ้งล้มอุ้ยได้สกาด้วยครับรอบนี้ แล้วข้างของ UMP เหมือนกันปืนยิงยา โอเคโอ้เกือบตายวงแรงมาก แล้วเราลืมเก็บกระสุนปืน AR นะครับตอนนี้ไม่เป็นไร ทิ้งไปก่อนใช้แค่นี้ไปก่อนเขาเรียกว่าใช้ที่มีใช้เท่าที่มีเดี๋ยวเราเคลื่อนพลมาเล่นตรงหลังหินก่อนแล้วกันข้างหลังบอกล่าสุดมันอยู่ตรงนั้นคิดว่าน่าจะตายวงไปแล้วหรือเปล่านะครับอุ้ยตัวนี้มีกล่องศพด้วยแต่เราไม่มีสิทธิ์เก็บเด้อเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้คนจะใส่อีกวะโอ้เหลือ7คนมันจะแบบชุบกันใหม่ขึ้นมานะครับเนี่ยหอดูดาวหรือเปล่าทุกคนคิดว่า น้องๆพี่ๆคิดว่ายังไงกับหอดูดาวครับนั่นไงมีคนเกิดมาใหม่ตรงหอดูดาวจริงด้วยนะครับผมแล้วข้างหน้าผมกำลังมีคนวิ่งมาอยู่ด้วย อุ้ยไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นอย่างนี้ก็สวยเลยครับเธอ จัดการไปเลยครับ
Killing spree.
Killing Spree 1ศพ คนนี้เขาใช้ปืน SCAR level 2เหมือนกันเปลี่ยนเลยแล้วกันแล้วกันหน้าของ UMP เหมือนกันอีก โอ้แต่เขามีปืนกระสุนปืนระเบิดทุกคนผมต้องทิ้งยาไป7กล่องเลยไหมทิ้งไปทั้งหมดเลยแล้วกันว่าผมต้องใช้กระสุนปืน AR นะครับ เอาละ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้คนเหลือกี่คนผมจะปล่อยโดรนเข้าไปเช็คหน้าวงก่อนเลยแล้วกันนะครับผม อุ้ย ซ้ายมือเรามีคน เรียบร้อยร่วงไปหนึ่งวิ่งมาก่อนชึบ เพื่อมาซ้ำตัวนี้ทิ้งนะครับผมและตัวนี้เล่นอะไรอ่ะ
Killing spree.
โอ้ผมไม่น่าเลือกยิงเลยนะครับผมเขาเล่นแค่ Barrett กับ P90 ก็ยังได้อยู่เนี่ยท่านผู้ชม P90 โอเคทิ้งของก่อนเลย ได้ Barrett มานะผมตอนนี้เหลือ4คนนั่นไงแล้วมันอยู่ด้วยกันหมดเลย4คนมะนะ แป๊บหนึ่งนะ ถ้าเราไปยิงเอาไม่ได้ถ้าเราไปเอาไปเก็บของไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรหรอกเนาะแต่ว่าเราต้องไปเก็บหรือเปล่าทุกคน ผมต้องลงจากสะพานก่อนในตอนนี้ คิดว่าศัตรูน่าอยู่ตรงแถวๆป้อมนะครับ ที่ยิงผมมาอุ้ยนี่ไงป้อมนี้ก็มี นี่ก็มี หัวโผล่นั่นน่ะหัวโผล่นั่นน่ะเธอ โซเนียเรียบร้อยฝันดีครับเธอ เอาอีกชิบหายตอนนี้ไปเปลี่ยนปืนนะครับผม หลังหินไม่รู้มันตายไปหรือยัง ไอ้วอลตัวนี้เราเปลืองไอ้วอลมาก อุ้ยเราโดนล้าทุกคนอย่างนี้เราต้องเปลี่ยนไหม ต้องเปลี่ยนปะวะไม่ต้องเปลี่ยนหรอกมั้งเพราะเราไม่ได้คิวนะผมเราโดนล้าไปว่ะ ศัตรูน่าจะเหลือข้างบนอีกกี่ตัวก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ๋ออีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามป้อมเราเลยนะครับ เฮ้ย โซนนี้อีกแล้ว เรียบร้อยฝันดีครับน้องตายไปซะ
Killing spree.
ศัตรูตาย ทีนี้กูต้องไปเปลี่ยนปืนสินะ เหลือ2ตัวนี่อยู่บนป้อมนะครับผมไม่ใช่บนป้อมบนภูเขา เอาละ มาเก็บของกันดีกว่าทุกคนตัวนี้มันจะใช้ปืนอะไรดี SVD คู่กับปืนอะไรเนี่ยสกานะครับผมแล้วก็ปืนพกก๊อก18นะผู้ชม เอาละซ่อมเกาะโอ้ยซ่อมเกาะซ่อมเกาะซ่อมเกาะSVD ศัตรูกำลังต่อไอซ์วอลลงมาในตอนนี้นะครับผมตั้งให้บอลลอยหนึ่งที นั่นแน่ ข้างบนมันจะเซตหยอกผมเล็งอะไร เดี๋ยวเราจะมา one shot ใส่ตัวนี้เลยละกันนะครับตัวน้องมีท่าแล้วเอ้ย
Killing spree.
เรียบร้อยครับผมสำหรับเกมนี้ครับผมก็เป็นการที่แบบเล่นและเปลี่ยนปืนไปเรื่อยๆแต่ก็แบบไม่คณามือไว้ไหนนะทุกคนก็ภาวนาให้ดีผมกลับมาเร็วๆนะครับ